ตลอดทั้งวันที่ชั้นหนึ่งอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยมีคณะบุคคลและประชาชนนำแจกันดอกไม้และสิ่งของไปถวายหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาพร้อมลงนามถวายพระพรขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็วอาทิกรมช่างอากาศสหกรณ์ออมทรัพย์พนักงาน ไอ อาร์ พี ซี จำกัดราชสกุลอาภากรชมรมครูเก่าสุทธิวรารามประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิรุจิระวงศ์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและคณะ ผู้อำนวยการสำนักสารนิเทศและสื่อสารองค์กรกลุ่มงานกลยุทธ์องค์กรสภากาชาดไทย อาสาสมัครมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ สมาคมวิจัยสังคมศาสตร์แห่งประเทศไทยโรงเรียนเสนาธิการทหารบกผู้ประสานงานสหประชาชาติประจำประเทศไทยประธานคณะกรรมการบริหารมูลนิธิพุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิวัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรีประธานหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อมสำหรับนักบริหารระดับสูงรุ่นที่เจ็ด เหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานีรองประธานกรรมการที่ปรึกษาและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยพร้อมคณะกรรมการผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ เครือข่ายเตือนภัยพิบัติชุมชนเพื่อนพึ่งพาเพื่อนพึ่งพาอาสาปฏิบัติการภัยพิบัติกองทุนธีระชิตกุลสำนักงานเขตธนบุรีและเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินเขตธนบุรีและชมรมผู้สูงอายุรักสุขภาพน้ำน้อยจังหวัดสงขลา โดยสำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้แต่ประชาชนยังสามารถลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช